สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้หญิงใส่ผ้าถุงสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ชมกับคุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าพิมพ์ลายที่สวยมากเพราะว่าพิมพ์ลายมาจากเครื่องพิมพ์ทันสมัยเป็นเครื่องพิมพ์ระบบดิจิตอลค่ะคุณลูกค้าขาการลงสีลงลายของเขานะคะคุณลูกค้าขาจะชัดมากๆชัดเป๊ะๆตรงสเกลตรงทุกอย่างที่เราต้องการกับคุณลูกค้าไม่มีผิดเพี้ยนสีแน่นเลยนะคะหญิงจะให้ดูหลายๆลายเลยกับคุณลูกค้าขาตัวนี้จะมาในโทนก็คือว่าเป็นงานผ้าสีสีผ้าคามนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะลายสวยๆชัดๆทั้งนั้นหญิงอยากจะบอกว่าเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปพร้อมใส่เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าซื้อไปคุณลูกค้าใส่ได้เลยค่ะแล้วก็หญิงจะแถมตะขอให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าหญิงขายเพียงราคาผืนละสองร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าขาฟังไม่ผิดนะคะตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าขาดูสิคะนี่ค่ะขายเพียงสองร้อยเก้าสิบบาทเอาไปใส่สวยๆได้เลยยังไม่พอหญิงแถมตะขอให้อีกอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นงานที่พิมพ์ลายที่ชัดที่สวยมากๆนี่ค่ะคุณลูกค้าขาแล้วหญิงจะบอกนะคะว่าเป็นผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เนื้อนุ่มมากคุณลูกค้าขาสวยๆดูสิคะ เราสวยในราคาย่อมเยาได้คุณลูกค้าขาไม่ต้องไปเสียเวลาเดินตลาดหาซื้อลายแล้วก็ต้องไปเดินหาช่างอีกคุณลูกค้าช่างหาช่างที่ถูกใจเราก็ยากเพราะฉะนั้นหญิงตัดให้เรียบร้อยเลยค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าใส่ได้เลยแถมตะขอรีบโทรมาสั่งซื้อกับหญิงนะคะได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะหญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะคุณลูกค้าขาหญิงจะบอกว่าลายเหลือไม่เยอะนะคะเพราะว่าหญิงมีหน้าร้านด้วยค่ะจะเรียนให้ทราบว่าหญิงขายหน้าร้านด้วยบางครั้งคุณลูกค้าบางคนโทรมาแล้วลายที่สั่งหญิงไม่ได้หญิงต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลายช่วงนี้หญิงเพิ่งเอามาใหม่คุณลูกค้ารีบโทรมาสั่งกับหญิงเลยนะคะแล้วจะได้ไปใส่สวยๆนี่ค่ะตัวนี้ผืนสุดท้ายงามมากสวยมากตัวนี้จะทำให้เราดูผอมสูงนะคะคุณลูกค้ายังไงเจอกันคลิปหน้าหญิงจะเอาผ้าถุงสวยๆให้ชมอีกนะคะสวัสดีค่ะ